คนที่ชอบสไตล์บลูส์ครับ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ตรงปกตรงยุคครับ เป็นวินเทจครับ สวยงามครับ เหมาะในการโซโล่ เพราะเสียงมันจะทะลุทะลวง ตัวนี้นะครับ กลางแหลมเนี่ยคมชัดเป็นเม็ดๆเลย ภาคไฟฟ้า อาร์ อาร์ Bax วี ที ซี รุ่นใหญ่นะครับ อันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ สวัสดีครับ ผม Animation Town นะครับ อยู่กันที่ Cin Guitars นะครับ วันนี้อยู่กับกีตาร์ Alvarez Delta โอ โอ อี ครับ เป็นกีตาร์ที่ถูกสร้างมาสำหรับคนที่ชอบสไตล์บลูส์ครับ กีตาร์ในสไตล์วินเทจแบบนี้นะครับ ในสาย Finger Picking สไตล์บลูส์สายวินเทจเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็นทรง โอ โอ หรือทรง Double O นั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ในโมเดลกีตาร์รูปทรงแบบนี้มันเป็นกีตาร์วินเทจจริงๆแล้วอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ต้นๆด้วยซ้ำเราจะเห็นรูปร่างที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ก็ซึ่งเหมาะจริงๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้คุณไม่เล่นบลูส์เนี่ยเป็นคนที่ชอบกีตาร์ทรงเล็กๆเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะ เพราะว่ามันให้ย่านเสียงที่เขาเรียกว่าครอบคลุมครับ กลางแหลมเนี่ยคมชัดเป็นเม็ดๆเลย เราสังเกตว่าถ้าเล่นไปแล้วเนี่ยจะได้ยินความชัดในแต่ละสายนะ แล้วตัวเบสเองนั้นไม่ได้บวมด้วย เนื่องจากในสไตล์บลูส์นะครับ ก็ไม่ได้เน้นความหึ่มห้ามเหมือนตีคอร์ดแบบนั้น เขาเน้นการเล่นแบบ finger เล่นโน้ตโน้ตบวกกับ rhythm ที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งเจ้า Double O ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่สร้างออกมาเพื่อตอบโจทย์คนในยุคปัจจุบันนี้แหละครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเล่นออกไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นการยืนยันการตอบสนองจากกีตาร์ตัวนี้แล้วครับ ว่ามันถูกสร้างมาเพื่อแนวนี้จริงๆครับ และเนื่องจากกีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ที่ทรงเล็กและแม้ด้านข้างก็เล็กนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้การที่ส่งเสียงจากไม้หน้าแล้วกระแทกจากไม้หลังไปเนี่ยมันใช้เวลาสั้นมาก ทำให้การเล่นเราไม่ต้องออกแรงเยอะ บางทีเราแค่ดีดไม่ต้องน้ำหนักเยอะเนี่ยก็เสียงไปแล้ว แต่จริงๆแล้วถ้าดีดเยอะๆก็จะยิ่งดีมันจะสนุกเราด้วยนะครับ มันจะต่างจากกีตาร์ทรงใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเล่นเบาๆก็ถือว่าได้ยินแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากสนุกเนี่ยต้องเล่นให้มันมี dynamic ด้วยนะครับ เรามาดูสเปคกีตาร์ตัวนี้กันนะครับ ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ เป็น A บวกแล้วก็ทำการ เอ ที อาร์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไม้ข้างและหลังเนี่ยเป็นมะฮอกกานีครับ สังเกตไหมครับว่า bridge เนี่ยจะไม่เป็น bi-level เหมือน Alvarez ทั่วไป เพราะว่าเราต้องการให้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ตรงปกตรงยุคครับ เป็นวินเทจครับ สวยงามครับ ใครที่ชอบกีตาร์ที่ขึ้นเวทีแล้วดูดีเนี่ย ดูสะกดสายตาเลยก็ต้องสีนี้แหละครับ Tobago Sunbird ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงเปล่าเป็นยังไง เสียงออกภาคไฟฟ้าเป็นยังไงครับ ตามไปฟังกันครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองเล่นดูแล้วนะ ผมก็ได้คำตอบกับตัวเองแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือ ผมว่ากีตาร์ตัวนี้เหมาะกับการที่จะเล่นโน้ตชัดๆ ที่เป็น comping ที่ไม่ใช่การ strumming ซะทีเดียว ถ้าใครต้องการ strumming ใหญ่ๆ ผมว่าอันนี้ไม่ตอบโจทย์ มันตีคอร์ดได้ แต่ว่ามันไม่ได้กระหึ่มขนาดนั้น แต่ถ้าต้องการโน้ตพุ่งๆ ชัดๆ เล่น fingerstyle เล่นบลูส์ที่มีเบสดีดรองไว้แล้วมีคอร์ดอยู่ข้างใต้แยกเป็นสอง part เนี่ย ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ตัวนี้นะครับมากับภาคไฟฟ้า อาร์ อาร์ Bax วี ที ซี รุ่นใหญ่นะครับ ก็นักดนตรีครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นบลูส์หรือไม่บลูส์ตัวนี้นะ ถ้ามีกีตาร์คนเล่นด้วยกันนะ ผมว่าเหมาะในการโซโล่ เพราะเสียงมันจะทะลุทะลวงเข้าสู่หูคนฟัง รวมไปถึงนักดนตรีที่เล่นดูโอกันแล้วชอบสไตล์ที่แตกต่างที่มากกว่าเพลงป๊อปทั่วไปเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย ตอบโจทย์เลยครับ เหมาะมากๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ สามารถมาลองตัวจริงๆได้ที่ Cin Guitars ทุกสาขา มีที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วก็มีที่เดอะพรอมนาดแล้วก็มีที่เชียงใหม่นะครับ ไปลองเล่นด้วยตัวเองครับ จะได้รู้ว่าเสียงมันเข้าถึงหัวใจแค่ไหนนะครับ รวมไปถึงคนที่ไม่สะดวกเดินทางก็แน่นอนครับ ที่ Shopee ก็มี รวมไปถึงที่เว็บไซต์ก็มีครับผม